สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แลนแลนพาเที่ยวกำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่ตลาดธนบุรีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่เขตทวีวัฒนาค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ถนนเส้นนี้ค่ะเป็นถนนบรมราชชนนีนะคะ ขาเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ คือตรงนี้ค่ะเรากำลังวิ่งอยู่ เส้นบรมราชชนนีนะคะ เราเดินทางมาจากนครปฐมค่ะตลาดธนบุรีนะคะ ตั้งอยู่ระหว่างพุทธมณฑลสายสองนะคะ ทางคู่ขนาน ถนนบรมราชชนนีค่ะ ซึ่งเป็นตลาดขายส่งนะคะ ขายส่งขายปลีก อาหารทะเลบอกเลยนะคะ ว่าอาหารทะเลที่นี่นะ สดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทางบ้านไปชมกันนะคะ กุ้งมังกรตัวใหญ่ๆค่ะที่เรามองเห็นด้านบนนะคะ ก็คือทางคู่ขนานบรมราชชนนีค่ะ นี่ก็ใกล้จะถึงตลาดธนบุรีแล้วนะคะ เราก็พาเพื่อนๆขับรถตัดออกมาค่ะ เลนนอกนะคะ ด้านหน้าก็คือตลาดธนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาที่จอดรถนะคะ ไปหาที่จอดรถแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศในตลาดสดให้กับเพื่อนๆค่ะ ตลาดนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ ด้านหน้าก็จอดรถได้เยอะค่ะ แล้วถ้าเกิดด้านหน้าไม่มีที่จอดรถนะคะ คุณสามารถขับรถวนไปด้านหลังตลาดค่ะ ที่จอดรถจะอยู่รอบตลาดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ากว้างมากค่ะ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาถึงหน้าตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะว่าตลาดนี้มีอะไรให้เราชมบ้าง แค่มองเข้าไปค่ะ ดูด้านในค่ะ ดูด้านใน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มชมมาจากด้านนู้นนะคะ โซนนู้นกันค่ะ เห็นไหมคะ โซนนู้นค่ะ โซนแรกค่ะ ที่เราพาเดินเข้ามานะคะ ก็จะจำหน่าย อาหารทะเลค่ะ ของทะเลของสดนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ กุ้งมังกรตัวเบ้อเริ่มเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ดูค่ะ หอยนางรมสดๆเป็นๆเลยนะคะ และส่วนตรงนี้ค่ะ หอยเชลล์ กิโลละ สามร้อยแปดสิบบาท อันนี้หอยอะไรเอ่ย นี่หอยอะไรคะ สามร้อยยี่สิบบาท และส่วนตรงนี้ค่ะ หอยหวานโลละสองร้อยบาท ตรงนี้หอยนางรมจัดเป็นชุดแล้ว แบบนี้ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาท เป็นร้านขายอาหารทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ และแต่ละร้านค่ะจะมีบริการด้วยนะ มีบริการซื้อซื้อกุ้ง ซื้อปลาหมึก ซื้อหอยเสร็จ มีบริการ ย่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมน้ำจิ้มค่ะ เห็นไหมคะ ไปกันต่อดูปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกก็จะมีหลายราคา มีร้อย อันนี้เป็นไข่ป่ะ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย ไข่ปลาหมึกค่ะ ไม้ละหนึ่งร้อยบาท นี่คือปลาหมึกอะไรอ่ะ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ ตัวละสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็มีสองร้อยสามสิบก็มี ดูสิ แต่ละร้านมีบริการนะคะ ย่างให้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เตาย่าง เตาย่าง นี่ ซื้อเสร็จแล้วย่างให้ด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกันตลาดธนบุรี ขายอาหารทะเล ขายของสด ขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ หอยแครงตัวใหญ่ๆค่ะ สองร้อยแปดสิบบาท ต่อกิโล อันนี้กุ้งอะไรอ่ะ โอ้ยดูค่ะ กุ้งมังกร ตัวใหญ่มากเลยดูค่ะดู ตัวใหญ่มากเลย กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ด้านบนจะเป็นกิโลละ หนึ่งพันสามร้อย บาท อันนี้ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรคะเนี่ย
หอยญี่ปุ่นครับหอยเชลล์ญี่ปุ่น
หอยญี่ปุ่น หอยเชลล์ญี่ปุ่น ตัวเบอเริ่มเลยนะ โลละ สามร้อยหกสิบ บาท คุณค่ะ นี่ไงจะมีบริการย่างแบบนี้ค่ะ เนี่ย ซื้อเสร็จย่างให้ด้วย อันนี้ย่างให้ฟรีแถมน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ บริการย่างให้ฟรีทุกอย่างเลย โอโอเค อือหือ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย ตรงนี้ขึ้นเพจอะไร ส่วนด้านนี้ก็จะมีปลาบู่ ปลาบู่แม่น้ำ ดูค่ะ ดูปลาบู่ มีปลาบู่ มีปลาหมอไข่ ปลาดุก ปลาดุกจะมีไซส์เล็ก ไซส์เล็กสำหรับคนที่จะซื้อปลาไปปล่อยนะคะ เนี่ยตัวเล็กๆ อืม แล้วก็มีปลาไหลค่ะ ปลาไหลไซส์เด็กๆแบบนี้ เราสามารถซื้อไปปล่อยทำบุญได้ ดูค่ะดู นี่อันนี้ขายตัวละสิบบาท ส่วนตรงนี้ก็เป็นปลาหมอ ปลาหมอไข่ตัวละสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ แล้วปลาดุกตรงนั้นค่ะ ตัวละห้าบาท ไซส์เด็กๆนะคะ ไซส์เล็กค่ะ ถ้าใครจะทำบุญนะคะ ซื้อปลาไปปล่อยตลาดนี้โอเคเลยนะ และด้านนู้น แล้วก็ตรงล้อกลางก็จะมีโต๊ะให้นั่งทานอาหารได้ อย่างสมมติว่าเราซื้ออาหารทะเล ซื้ออาหารทะเล ซื้อของสด ย่างเสร็จเราก็สามารถมานั่งทานตรงนี้ได้ เพราะว่าทุกร้านก็จะมีน้ำจิ้มให้เรา โอเคนะ ตลาดกว้างมาก กว้างใหญ่มาก ส่วนร้านนี้โอ้โหกุ้งมังกร ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ย น้องขาพี่อยากพี่อยากชมยกให้พี่ชมหน่อยได้ไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้ตัวตัวนี้ถึงกิโลไหมคะน้อง
ตัวนี้สองโลสี่
ตัวนี้นะสองกิโลสี่โอ้ ตัวนี้สามพันกว่าเลยค่ะสามพันกว่าดูกุ้งมังกรค่ะใหญ่มากเลย โอ้ ตลาดนี้อยู่เขตไหนเนี่ยบอกผู้ชมทางบ้านหน่อย
ตลาดธนบุรีครับอยู่สายสองครับ
ตลาดธนบุรี อยู่สายสอง
ใช่ครับพุทธมณฑลครับ
อยู่พุทธมณฑล อ๋อพุทธมณฑลสายสองนะท่านใดสนใจค่ะ
เส้นทางบรรลมครับ
เส้นเส้นบรมราช
ใช่
ชนนีเนาะพุทธมณฑลสายสองเส้นบรมค่ะโอเคขอบคุณมากตัวนี้น้องเขาบอกว่าสองกิโลกว่าค่ะกุ้งมังกรตัวใหญ่มากเลยเนี่ยกิโลละ
ใช่ ตัวใหญ่
หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าไปซื้อบนร้านอาหารราคาจะสูงมากเลยนะ
ใช่ครับ
อือขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะและส่วนตรงนู้นจะเป็นกั้งค่ะ
กั้งกระดานกั้งแก้ว
กั้งกระดานกั้งแก้วโลละ สามพันสองร้อย บาทดูค่ะ เป็นเป็นสดๆเลยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นปูม้า ปูม้าส่วนด้านนี้ด้านนี้ค่ะกุ้ง กุ้งแม่น้ำใช่เปล่าโลละห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สดๆเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปูดำ เป็นปูดำ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือพุทธมณฑลสายสองนะคะอยู่อยู่อยู่เส้นบรมนะเส้นบรมค่ะอย่างที่เราพาเพื่อนๆขับรถมาค่ะเรามาจากนครปฐมตลาดจะอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะไปด้านหน้าไปด้านหน้าหน่อยเดียวประมาณประมาณหนึ่งกิโลค่ะก็จะก็จะเป็นอ่าเลี้ยวซ้ายไปบางบัวทองนะคะ ของสดๆทั้งนั้นเลยทะเลสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไปดูด้านนู้นกันต่อ ล็อกแรกที่เราเข้ามานี่จะเป็นของทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ กว้างมากกว้างจริงจังโอ้โหดูตัวนี้สิ ตัวนี้น้ำหนักกี่กิโลเนี่ย
เอ่อตัวนี้ประมาณสองโลกว่าพี่
สองกิโลกว่าเหมือนกัน
ประมาณ
โอ้ยใหญ่มาก
สามพันกว่า
ใหญ่มากเลยค่ะ กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันหมดเลยโอ้โห
ครับ ครับ
นี่เขาตายแล้วใช่ไหมคะ
ตายแล้วครับน็อกมาครับ
ตายแล้วเนาะอ๋อถ้าสดก็จะแพงกว่านี้อีก
สดก็โลหนึ่งประมาณสามพันสามพันสองสามพันแปดอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลยนะ
ครับ
โอ้ถ้าสดสดกิโลละสามพันกว่า
ของเขา ของเขาร้านนี้สามพันสอง ตัวสดสดตัวเป็นๆครับ
อืม สดสดนะ โหสุดยอดเลยขายดีไหมคะน้องขาขายดีไหม
ก็พอได้
พอได้อ๋อ
พอได้
ตลาดเปิดมาปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ปีกว่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะเพราะว่าตอนที่เปิดแรกๆพี่เคยมาครั้งหนึ่งอยู่มาไลฟ์ครั้งหนึ่งอยู่
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ โห ถ้าท่านใดอยากอยากจะทานกุ้งนะคะ กุ้งเป็นๆกุ้งสดๆ ตลาดนี้ไม่พลาดค่ะ ไม่พลาด ส่วนตรงนี้ค่ะ ไซส์ใหญ่แล้วนะ กิโลละกุ้งแม่น้ำธรรมชาติค่ะ กิโลละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท มีบริการเผาให้ฟรีด้วยนะ มีน้ำจิ้มให้ด้วยแถมน้ำจิ้มค่ะ ไปดูกันต่อ ตลาดธนบุรีอยู่พุทธมณฑลสายสองนะคะ เส้นบรมราชชนนีนะคะ มาจากนครปฐมตลาดอยู่ซ้ายมือค่ะ แต่ถ้ามาจากมาจากบางบัวทอง มาจากบางบัวทองหรือบางแค หรือมาจากกรุงเทพค่ะ จะอยู่ขวามือนะคะ คุณต้องยูเทิร์นกลับค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปลาแม่น้ำมีปลาทับทิม แล้วก็ปลานิลปลาช่อนค่ะ เป็นปลากระชัง ร้านนี้จะจำหน่ายปลาน้ำจืดค่ะ ปลาแม่น้ำปลาน้ำจืด แล้วส่วนด้านนี้ก็หอยนางรมสดๆ นี่ไง กุ้งมังกร อันนี้ไซส์ไม่ใหญ่มากค่ะ ถ้าไซส์ใหญ่ก็ กุ้งมังกรเจ็ดสี โลละ สามพันสองร้อย บาท กุ้งมังกร เค สอง สองพันสองร้อย บาท ส่วนตรงนี้ค่ะ ปูดำทะเลค่ะ ปูเนื้อนะคะ ปูเนื้อ ราคากิโลละ เก้าร้อย บาท ตรงนี้ ตรงนี้แมงดาทะเลค่ะ ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครชอบอาหารทะเลตลาดนี้ไม่พลาดค่ะ ธนบุรีค่ะ ตลาดธนบุรี ตรงนี้จะมีปลาหมึก เขาเรียกหมึกกระดอง หมึกกระดองเป็นตัวนะคะ เสียบไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย ถ้าอยากทานมีบริการเผา มีบริการย่างให้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ หอยเชลล์ หอยเชลล์ ย่างเนย อันนี้ อันนี้ทำเป็นชุดไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหรอคะ อ๋อ ตรงนี้ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สั่งเสร็จให้น้องเขาย่างให้ได้ กุ้งแม่น้ำตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ต่อกิโลค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะ ดูค่ะ ตัวเริ่ม ส่วนหอยนางรมค่ะ หอยนางรม ตัวละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท เจ้าประคุณ มาด้านนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีจะมีปูนึ่ง ปูม้าสดนึ่งบริการแล้วนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย อันนี้ อันนี้สุกแล้วพร้อมทานเลยค่ะ พร้อมทาน ส่วนตรงนี้กิโลละ หนึ่งพันสามร้อย บาท หอยนางรมชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท และส่วนตรงนี้ค่ะ จะทำไว้เป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ใส่กล่องไว้แบบนี้ ยี่สิบห้า บาท ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นชุดค่ะ ชุดละ หนึ่งร้อย บาท มีสาม มีสามกล่อง แล้วก็มีน้ำจิ้มพร้อมผักเรียบร้อย ด้านนู้น ตลาดใหญ่มาก และด้านนี้ก็เป็นกุ้งมังกรเช่นเดียวกันค่ะ กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัวใหญ่ๆแบบนี้กันเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตรงนั้น หนึ่งพันสองร้อย บาท ไซส์นั้นค่ะ ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ เสร็จมีบริการย่างให้ ขอบคุณนะคะ ค่ะ มาด้านนี้กัน ส่วนมาด้านนี้ ร้านนี้จะเป็นปลาน้ำจืดค่ะ ปลานิล ปลานิลโลละเจ็ดสิบบาท แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ปลาดุกกิโลละหกสิบห้าบาท ปลาช่อนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และส่วนด้านนี้ค่ะ จะมีปลาสลิด ปลาสลิดแดดเดียวนะคะ จานละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตัวเบิ่มเลย โอ้ จานละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ถือว่าไม่แพงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สี่ตัวเบิ่มเลยค่ะ ตัวเบิ่มเลย ตรงนี้กิโลละสองร้อยสามสิบบาท
ราคาใช่ป่ะ
ร้านอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านชื่อร้าน แล้วไปด้านนู้นกันต่อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่เขาเรียกปลาอะไรคะเนี่ย ปลากด อ่ะ อันนี้คือพร้อมทานเหรอคะ อ๋อ คือเราเหมือนกับว่าเราย่างมาแล้ว พร้อมทานได้เลย อ๋อ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ราคาเนี่ยค่ะ ห้าสิบบาท และส่วนตรงนี้ค่ะ ปลาช่อนค่ะ ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ปลาย่างค่ะ ปลาย่าง ส่วนตรงนี้จะเหมือนปลา ปลาเนื้ออ่อนไหมคะเนี่ย ราคาสองร้อยบาท อันนี้เป็นปลาป่นค่ะ ห้าสิบบาท ปลาป่นพร้อมทำน้ำพริก โอ้ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เรา เราเดินมาด้านนู้นค่ะ เมื่อกี้เราเดินมานู้นนะ มุมนู้น แล้วเราก็ผู้ชมทางบ้านเดินมาด้านนี้ค่ะ เป็นของทะเลทั้งนั้นเลยนะคะ ของทะเลสดๆ อาหารทะเลสดๆค่ะ แต่ละร้านมีบริการ มีบริการเผาให้ด้วยนะคะ สั่งกุ้ง กุ้งซื้อเสร็จเผาให้เรียบร้อย แถมน้ำจิ้ม พร้อมทานได้เลย ชั่งตามน้ำหนัก แล้วก็จะมีปูนึ่งบริการด้วย ปูนึ่งพร้อมทาน โอ้ย ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือเป็นแซลมอน เห็นไหมคะ น่าทานมาก แซลมอน โอ้โอ้ยตายแล้ว น่าทานจังเลยค่ะ แล้วก็มี มีอะไรเนี่ย กุ้งแช่น้ำปลา มีกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็มีปูดองแบบนี้ค่ะ มีปูดอง ปูดองนี่ราคา สามร้อยยี่สิบบาท ส่วนกุ้งแช่ค่ะ ราคา หนึ่งร้อย บาทพร้อมทานเลย และส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแซลมอนค่ะ มีหลายราคาตามน้ำหนักค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ตามน้ำหนัก เนี่ย ใครอยากทานแซลมอน เห็นไหมคะ ด้านนู้นค่ะ น้องเขาแล่กันสดๆเลย เห็นไหมคะ แล่กันสดๆเลย ร้านนี้จำหน่ายแซลมอน มีหลายราคา มีเสียงเพลง มีเสียงเพลงค่ะ มีเสียงเพลง หลบเสียงเพลง และส่วนด้านนี้เป็นอะไรเนี่ย โห เดี๋ยวเรามาดู มาดูน้องเขาแล่ปลากัน หอยนางรม สดๆ ว่ากันว่าสดๆกันไปเลยค่ะ สดๆกันเลย สดๆกันเลย อ๋อ อันนี้เป็น เป็นแซลมอนแช่น้ำปลาค่ะ ราคากล่องละ สองร้อย บาท น่าทานไหมคะ น่าทานมาก สองร้อย บาท โห เจ้าผู้คุณขา มีหลายราคาให้เลือกมากเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สองร้อย กว่าบาท สองร้อย สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย กว่า เนี่ยมีหลายราคาให้เลือกค่ะ โห อ๋อ พี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ ดูค่ะเนี่ยน้องเขากำลังจัดเตรียมค่ะ จัดเตรียม กุ้งแช่น้ำปลาเหรอคะ กุ้งดอง อ๋อ กุ้งดอง ดองซีอิ๊วใช่ไหมคะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ และส่วนด้านนี้แลกกันสดๆเลย แลกกันสดๆเลย ปลาแซลมอน อันนี้ อันนี้ในกล่องนี่ขายตามน้ำหนักใช่ไหมคะ ตามน้ำหนักนะคะ โอ้ ดูค่ะดู แลกกันสดๆเลยค่ะ หืม ตามน้ำหนักนะคะ ที่เรา ที่เราถ่ายให้ชมแล้วค่ะ มีหลายราคาให้เลือก มาเลือกช็อปกันได้เลยค่ะ ตลาดธนบุรี นี่ค่ะน้องเขาแลกกันสดๆเลยนะ ทำกันสดๆเลย ปลาแซลมอน มาที่นี่ได้กินครบเลยค่ะ ของทะเลมีทุกอย่าง ไปกันต่อ หอยลายต้ม อ๋อ พอมีหอยลาย หอยลายต้ม เจ็ดสิบบาท ซื้อไปพร้อมผัดได้เลยค่ะ
ได้เลย
ผัดได้เลย โอ้ แล้วก็จะมีปลาหมึกแบบนี้ค่ะ แพ็คเป็นถุงแบบนี้ ซื้อไปพร้อมทานได้เลย อัน อันนี้เราลวกสุกแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นหมึกฟรีซครับหมึกอาเจนครับ
อ๋อ
หมึกที่ผ่านความร้อนมา
อ๋อคือคือฟิต ฟิตเย็นไว้
ครับ
อ๋อ
อันนี้จะไม่เหนียวครับ
ไม่เหนียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันเป็นหมึกที่ผ่านความร้อนมาทีหนึ่งแล้วครับ
อืม ถุงละหนึ่งร้อย
ใช่ครับถุงละหนึ่งร้อยบาทราคาเดียวกัน
โอ้ถูกมากเลยอ่ะ แล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นหมึกบ้างครับ
อ๋อ นึกออกแล้ว ขาวๆอะนะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหนวด
อันนี้จะเป็นหนวดหมึกยักษ์ครับอันนี้จะเป็นหนวด
เป็นหนวดยักษ์นะคะ หนึ่งร้อยบาท โอ้ ซื้ออย่างนี้ไปก็โอเคนะเนาะ แล้วด้านนี้ก็จะมีหอยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นหอยแมงภู่ ต้มจืด อันนี้ อันนี้ทำจืดมา ราคาถุงละเก้าสิบบาท และส่วนนี้หมึกกรอบ หมึกกรอบที่เขาไปใส่ อ่า ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะ
ใช่ครับ
อ๋อ ถุงละห้าสิบบาท
อันนี้จะถุงละครึ่งโล
อันนี้หมึกกล้วย ถุงหนึ่งบรรจุครึ่งกิโล
ใช่ครับอันนี้ถุงละครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลนะคะ
อันนี้ถุงละหนึ่งกิโลครับไข่หมึกครับสวยๆเลยนะครับ
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้คือเบอร์สวยเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อ โอเค อันนี้ไข่หมึกกล้วยค่ะ กิโลละสองร้อยสี่สิบบาท ส่วนนี้หอยแมง หอยแมงภู่ หอยแมงภู่สด แกะเนื้อ
ครับ
อ๋อ โอเค นี่หนึ่งร้อยบาท อันนี้หอยนางรม ถุงเล็ก ถุงเล็กก็คือตรงนี้ ร้อยสามสิบบาท ถุงใหญ่คือตรงนี้นะคะ คือตรงนี้นะ สองร้อยสี่สิบบาท หอยนางรมกระปุกละยี่สิบห้าบาท ขอบคุณนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ มาที่นี่อยากทานอะไรมีครบหมดเลยนะ ของทะเล วันนี้เรามาวันเสาร์ค่ะ ตลาดคึกคักนะ ดูผู้คนค่ะ แล้วตอนนี้ก็ ก็สายแล้วด้วย เรามาถึงที่นี่ก็สิบโมงกว่าค่ะ สิบโมงกว่า แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ อ่า เส้นบรม เส้นบรมราชชนนีนะคะ พุทธมณฑลสายสองค่ะ ท่านใดผ่านไปผ่านมา อย่าลืมมาแวะนะคะ อาหารทะเลสดๆ กุ้งเป็นๆ ปลาเป็นๆ ปลาหมึกเป็นๆ ของทุกอย่างมีสด เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปด้านนู้นกัน ส่วนล็อกกลางตรงนี้ค่ะ ล็อกกลางก็จะเป็น เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ สามารถซื้อมานั่งได้ตรงล็อกกลางค่ะ เดี๋ยวเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง ดูร้านนี้ ไก่อบ นี่ค่ะ สั่งทานได้เลย แล้วก็นั่งตรงกลางตรงนี้ค่ะ ร้านนี้ โห ไก่ย่าง สุดยอด สุดยอด
สามก้อนซี่โครงหมูอบจ้า
มีซี่โครงหมูอบด้วย คอหมูอบ ซี่โครงหมูอบ หมูอบ อันนี้ขายเป็นขีด นั่งทานได้ซื้อกลับบ้านได้ ส่วนตรงนี้ร้านนี้จะขายลูกชิ้นนึ่งแบบนี้ค่ะ น่าทานมาก ส่วนร้านนี้ค่ะ นี่คืออะไรอะยำปลาดุกฟู อันนี้ยำปลาดุกฟูค่ะ ชุดละหกสิบบาทค่ะ <laughs> ชุดละหกสิบบาทค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ชุดละหกสิบบาท ค่ะ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะขายไก่ย่าง ส่วน ส่วนมุมนู้นค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมมาเดินตลาดสดกันค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ